แต่เด็กถ้ามันมาดูถูกสติปัญญาเราถ้ามันมาแหกหน้าเราในงานอันนี้ถือว่ายอมไม่ได้ล่าสุดไปทำงานอีเวนต์มาลูกค้าเจ้าหนึ่งกำลังดำเนินรายการอย่างสนุกสนานเพลิดเพลิน,นลูกค้ามากระซิบเลยเออนั่นนีคะลูกค้าอยากให้อยากอยากให้ลูกของลูกค้านะมาเป็นพิธีกรด้วยชิบหายละหายยันะละ ยิงเกียรเด็กคนเดิมเออใจดีสู้เสือถามไปอายุเท่าไหร่ครับสิบแปดหรือยี่สิบเก้าขวบอ๋อบรรลัยแล้วชื่อน้องแม็กไอเด็กแม็กก็ประมาณเด็กเก้าขวบที่แบบเด็กพูดเก่งๆเว่อว่อารมณ์โตมาก็เป็นตุ๊ดน่ะนึกออกปะเด็กตุ๊ดน่ะนึกออกนึกทรงเด็กตุ๊ดออกมะสวัสดีครับชิแม็กนะครับอะไรเงี้ยอารมณ์เด็กตุ๊ดน่ะไม่ทันได้ตั้งตัวไอเด็กตุ๊ดนี่มาเลยไอเด็กแม็กเนี่ยสวัสดีครับ ทุกคนในงานกีดยดี่กเจอดงบังชิน,ก,นกีน้องแม็กน้องแม็กน้องแม็กมึงคั่งใครอะไรกันนักหนาะวันเนี้ยน้องแม็กจะมาดำเนินรายการคู่กับนะเออไม่เอาดีกว่าแก่แล้วเรียกลุงดีกว่าเอา้าไอเด็กเฮียกู <c oughs> ยังไม่ทันสร้างความเดือดร้อนมึงก่อศัตรูกับกูแล้วหุยแม็กไม่อยากจะบอกเลยนะครับว่าตัวจริงลุงเน็กอะ่ะแก่แก่ แก่แล้วแก่แล้วเที่ยงจ้าน้องแม็กจ้าไอที่คิดกับที่ทำต้องเ็ตรงกันข้ามกันลูกลูกลูกค้าเนี่ยเป็นพระเจ้าอยู่แล้วลูกของลูกค้านี่เป็นพ่อของพระเจ้าอีกทีหนึ่งอยากจะมือจะบอกว่าดึงกระเจียวมันมัดไอเด็กตุ๊ดก็ทำไม่ได้แล้วไอเด็กตุ๊ดนี่แย่งซีนตลอด ว่าเราพูดอะไรอ่านนะครับในช่วงนี้เราก็จะมีเล่นเกมรางวัลดีไหมครับคุณผู้ชมครับคนก็เ hey ฮแล้วก็อ้าวเยกูกำลังพูดอยู่พอเราอ่าเราไม่พูดให้มึงพูดบ้างยืนเงียบเป็นส้นตีนเลยอ่านัองแม็กช่วงนี้มันน้องแม็กหระครับนัองแม็กไม่อยากพูดเป็นพิธีกรแล้วก็พูดสิอ้าว ก็บันดักบันเดอร์ก็อยู่อย่างนี้โอเคกัดลิ้นดิ้นตายได้แต่ทนขอให้งานนี่มันจบไปขอให้งานนี่มันจบไปกูเป็นมืออาชีพรับตังค์แล้วโชมาสโกออนเราต้องทํางานกับทุกสภา,าวะได้ทุกอย่างดาเนินมาถึงเครื่องงานไอเด็กแม็กนี่ไม่รู้เกิดสี่เกิดแปดอะไรขึ้นมานึกสนุกอะไรขึ้นมาก็รู้ลูกเนก็กเล่นทายปัญหากันดีกว่าไม่ทันจะตอบอะไรมันหมูอะไรหมุนคอได้ อุยนังแม่อย่าเพิ่งเล่นเลยครับนั่นเน็กทำรายการอยู่ทำงานอยู่นะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะรำคาญไอคนในฮอก็แบบเอาเลยตอบเลยเล่นเลยสนุกดีชอบจังเลยเอ,าอ,ยเยอย้าไอคิดแล้วยังไงเนี่ยหมูอะไรหมุนคอได้หมูหมูที่จะหมุนคอได้หมูหมูฉึกฉึกมั้งใครจะไปรู้เลยไงไวายแค่นี้ก็ตอบไม่ได้โง่พระเจ้ามึงฆ่าพ่อฆ่าแม่กูดีกว่า เวทีของกูไม่ของกูคนดูของกูมึงด่าว่ากูโง่บนเวทีของกูไอเด็กตุ๊ด <c oughs> อายมากอายตัวเหมือนหดแล้วก็เป็นก้อนกลมแล้วก็กิ้งลงไปในซอกรูเลยอยากจะตายตรงหน้าแบบอายหน้าเคยไหมหน้ามันจะฟ้อมๆเคยอายถึงขีดสุดแล้วก็โกรธจะไม่รู้จะทำยังไงแต่ข่มใจไอ้นี่พ่อพระเจ้าอันไม่ใช่แค่พระเจ้าไอ้นี่เป็นพ่อพระเจ้าแช่เล้ก็ได้ หมูอะไรหมุนคอได้หมูยอเราก็แล้วมันหมูหมูมันหมุนคอได้ไงหมูยอลุงเน็กต้องผวนก่อนหมูยอผวนเป็นหมออยู่อยู่ก็แปลว่าคุณหมออยู่ก็เป็นหมอคุณหมอคุณก็เป็นหมุนคออีหีย พอยอผมเป็นหมอ,อยูอยูภาษาอังกฤษต้องแก้เป็นไทยเป็นหมอ,อยเป็นคุณด้วยหมอ,อยูจะเป็นหมอคุณหมอคุณก็เป็นหมุนคอกูจะรู้กับมึงไหมล่ะครับ <laughs> แล้วคนในงานก็เอ๊ยน้องแม็กเก่งจังเลยเก่งจังเลยจากที่ไอหนวดนั้นตัวเล็กจนเป็นเชื้อโรคตอนนี้กลายเป็นเศษละอองอะไรบางอย่างอยากจะปิวเข้าไปในซอกตูดใครสักคนด้วยความอับอาย <laughs> นึกว่ามันจะหยุดเราก็พยายามพาเปลี่ยน <laughs> เรืออ้าแ <laughs> ล้วครับแหน่คือพี่คนนี <laughs> ้ <laughs> ดึงชายเสื้อเลยแงะแงะเอาอีกคอป่ะกูไม่มีวันเล่นกับมึงอีกแล้วแต่ยังไม่ทันตอบมาหาชนกดดันอีกแล้วเอาอีกอีกคอเอาอีกเอาอาชิพหายแล้วครับทีนี้กรมอะไรกินกับข้าวเหนียวกรำอะไรกินกับข้าวเหนียวกำปั้นกูที่จะยัดปากมึงนี่ละมั้งตอบมาเลยตอบมาเลย โอ๊ยจับไม่ได้หรอกเพราะว่าลุงแดงโง่โง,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 ง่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 เช็ดแค่ยืนยืนหน้าเป็นส้นตีนไม่รู้จะตใช่เลยให้ก็ได้กรรมที่กินกับข้าวเหนียวเรียกว่ากรรมหกอ,อ่ะกรรมหกอ,อ่ะคุณรู้ละกรรมหกรร ผลเป็นกกหำหำกบหำรมหกรำหกแล้วบอกแล้วไงว่าลุงแ่งโง่รำหกอย่าเพิ่งผวนหกเนี่ยต้องแปลงเป็นภาษาอังกฤษก่อนหกเนี่ยก็คือซิกกรำหกก็เป็นกรมซิกกรมซิกจึงต้องผวนเป็นกิกซัมซมภาษาอังกฤษภาษาไทยแปลว่าบ้างกิกซมก็เป็นกิกบ้างกิกบ้างผวนเป็นก้างบิ๊กบิ๊กน่ะแปลว่าใหญ่ก้างบิ๊กก็เป็นก้างใหญ่ก้างใหญ่ก็เป็นไก่ย่างไอ้เหี้ย จะรู้ไหมล่ะครับคนในงานก็เฮฮาด้วยความมีความสุขมากไอ้หนวดก็เหมือนอยากจะตายแดดดินให้ได้ปรากฏว่าในงานปุ๊บมีคอนเสิร์ตเอาวะลงจากเวทียืนสูบบุหรี่ครึ่งซองเลยกูจะทำยังไงกับไอ้เด็กเฮี่ยนี่ดีวะเหียบตียอกูศักเีกูนี่ย่อยยับดักทึบแม่งหน้าง,งานดินวะไม่ได้เเฮี่ยน ให้ลูกน้องแม่งลากกระตูจับแม่งนิ้วทิ่มตูดแม่งดีแม่งก็บม่งเฮ้ยแม่งเผาบ้านแม่งนี่เลยไม่ว่าโมโหมากสูบบุหรี่ครึ่งซองซัดเบรคห้ากระป๋องมันดูถูกสติปัญญากูกูต้องใช้สติปัญญาเอาชนะมึงมาเลยนั่งเลยสูบบุหรี่มวนต่อมวนเขียนคํำพวนเลยเขียนเลยเขียน กูเอามั่งอ่าถให้มึงจำควรมีภาษาังกฤษได้กูเอากูเล่นมั่งเขียนกูเขียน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 มายืนท้องจาเลยสูบบีกสามมวลก็จำแม่งทุกประโยคด้วยความเครียดแค้นมาขยําพิ้งเหยียบมาเลยมึงแล้วรอจังหวะงามๆแล้วกูจะปล่อยที่เด็ดของกูนี่แหละเอาตอนที่ใกล้เลิกงานเลยนาทีสุดท้ายเลยเพื่อให้มันเอาคืนไม่ได้เดี๋ยวแม่งมีอันอื่นมาคืนเดี๋ยวแม่งแพมเด็ก วินาทีกลังจะปิดงานวินาทีสุดท้ายนั่นเลยแล้วกูจะสวัสดีครับแล้วกูจะลาเลยดำ <c oughs> เนินรายการมาเลยใจตึงเต้นแบบเหมือนเราจะฆ่าหายใจมันจะหูนี่อื้อ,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 อไปหมดหลอจังหวะงามๆวะกูจะงัดของกูออกมาเลยจนนาทีฟ้าประธานมาถึงอลูกค้าส่งซิกว่าให้ลาลูกคา้าสำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วแต่ก่อนจะจากไปนะครับน้องแมกครับแฮมพอดีนั้นเน็กคิดขึ้นมาได้เล่นทายวัญหาอีกอันดีกว่า ทช่ไมเธอลุงเน่งงงแน่งมาตอบได้ทุกอันอยู่แล้วนินอะไรข้างในมีสีแดงนินอะไรอะ่ะไม่เคยได้ยินเลยนินจะมีนินมันสีดำแม่เหรอเศรกรู้อีกรู้จักนินด้วยว่ามันมีสีดำโอ้ใช่ใช่นินมันก็สีดำแล้วมันข้างในจะเป็นสีแดงได้ยังไงลุงเน่งอะมว่วไม่มีหรอกอ่ะยอมหรือเปล่ายอมก็ได้งนะ้อง่อเนี่ยยอมก็ได้ นินอะไรข้างในมีสีแดงคำตอบคือนินบวมนินบวมผวนเป็นนวมบินบินก็คือฟลายนมบินก็เป็นนมฟลายนมฟลายผวนเป็นนายฟวมนายนี่ก็คือบอสนายฟวมจึงเป็นบอสฟวมบอสฟวมผวนกลับเป็นบวมฟอสฟอสแปลว่าแรงบวมฟอสจึงเป็นบวมแรงบวมแรงผวนกลับเป็นแบงรวมรวมก็คือมิกแบงรวมก็คือแบงมิกแบงมิกผวนกลับเป็นบิกแมงบิกก็คือโตบิกแมงจึงเป็นโตแมงโตแมงจึงเป็น ลาเลยครับสวัสดีครับหนักไปเลยปิดงานกูวิ่งหนีเลยไอเด็กแม็กเย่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 ไอเด็กเฮียต้องเจอไอเท่า